ต่อไปนะคะข้อ 29 นะคะเด็กๆ ข้อ 29 จะเป็นการวิเคราะห์แบบเขียนเหมือนกันนะคะ จากข้อมูลข้อ 29 นะคะ แม่มีเนื้อไก่ 3 กิโลกรัม 5 ขีดนำไปทำไก่ทอด 2 กิโลกรัม และ ทำแกงเขียวหวานอีก 600 กรัม จากข้อมูลเนี่ยแม่เหลือเนื้อไก่อยู่กี่กรัม เราก็เอาไปทอด 2 กิโลกรัม แล้วก็ทำแกงเขียวหวานที่เหลือก็ไป ก็คือใช้วิธีการลบนั่นเองนะคะ วิธีการลบมาดูนะ เราจะ ไปทดในเศษกระดาษอีกแล้วนะคะ มาดูนะ เวลาเราลบหลัก ลบหน่วยน้ำหนักหน่วยการวัดหรือว่าหน่วยปริมาตรของเหลวนะคะ ให้ใช้หน่วยใหญ่กับหน่วยย่อยเหมือนเดิมนะคะ มาดูนะ ตัวตั้งก็จะเป็น ตัวไก่ทั้งหมดเลย ไก่ทั้งหมดมีอยู่ 3 กิโลกรัมกก กับอีกหน่วยเป็นขีด ต้องทำหน่วยให้เหมือนกันนะ จะทำกรัมหรือทำขีดเอาให้แน่ งั้นเดี๋ยวคุณครูทำเป็นกรัมแล้วกัน เราจะได้ไม่ต้องงง โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นครูจะแปลงเป็นกรัมนะคะ จาก 5 ขีด มันจะมีค่าเท่ากับ 1 ขีดอ่ะ 1 ขีดมีค่าเท่ากับ 100 กรัม ถ้า 5 ขีดมีค่าเท่ากับ ถ้า 5 ขีดก็จะมีค่าเท่ากับ 500 กรัม ตรงนี้ นะคะ เราก็แปลงตรงนี้ 5 ขีดก็คือ 500 กรัมละอันเดียวกัน แค่ทำหน่วยให้มันเหมือนกันเห็นไหม เหมือนกัน ถ้ามันไม่เหมือนกันมันจะไม่สามารถลบกันได้ 3 กิโลกรัม กับ 500 กรัมนะคะ 500 กรัมนะลูก แล้วก็เอาไปทำ ไก่ทอด 2 กิโลกรัมกับอีก2 กิโลกรัมถ้วน ก็ลบกันแค่นั้นแหละ เหลือเท่าไหร่ 500 ลบก็จะเหลือ 500 กรัมเหมือนเดิม แล้วก็ 3 ลบ เอาไปทอด1กิโล2กิโลกรัม มีไก่อยู่3กิโลกรัม เอาไปทอด2กิโลกรัม ก็จะเหลือ1กิโลกรัม 1กิโลกรัม แล้วคำตอบที่ได้ก็คืออันนี้นะ ยังไม่สุดนะ ยังไม่สุดแล้วเอาไป ทำแกงเขียวหวานอีก เห็นไหม เอาออกอีก แกงเขียวหวาน อีก 600 กรัม ทีนี้ปัญหาก็คือตรงนี้มันลบไม่ได้เห็นไหม ตรงนี้ คือมันลบไม่ได้ มันจะต้องทำการแปลงอันนี้ ให้เป็นหน่วย เดียวกัน คือหน่วยกรัม การแปลง 1 กิโลกรัมให้เป็นหน่วยกรัม เราก็จะแปลงเป็น 1 กิโลกรัม เท่ากับมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัม จำง่ายๆ 1,000 กรัม อันนี้ต้องเอาไปใช้นะคะ ดังนั้นมันจะได้เป็นตรงนี้แปลง 1 กิโลกรัมให้เป็น1 ให้เป็นหน่วยกรัม หน่วยเดียวกันก็จะเป็น 1,000 กับ 500 กรัม ก็จะเป็น 1,500 กรัม ลบกับ 600 นะคะ ลบกัน ลบแกงเขียวหวานออกอ่ะ ก็จะได้คำตอบนะคะ 0ลบ0ปกติเลย 15 อันนี้ 6 5 มันลบ6ไม่ได้ หนูก็ต้องยืม มันก็คือ 15 15ลบ6 15ลบ6เหลือ 900 กรัม ไม่ยาก อันนี้ตอบ 900 กรัม เวลาหนูตอบ หนูก็ตอบอย่างนี้เลยค่ะ 900 กรัม แม่เหลือไก่ 900 กรัม แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ